กวนตีนมา พอพอพอ ไม่เปลี่ยนท่าเลยมึงไม่เปลี่ยนท่าเลย ท่าเก่าอีกแล้วไอ้หัวแดงก็อยู่ฝั่งนู้น เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยกูไม่กล้าเข้าใกล้มันตัวเนี้ย โอ้ช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าโอ้ช่างแต่งหน้าโอ้ช่างแต่งหน้าแน่โอ้แน่ แน่ช่างแต่งหน้า โอ้ยอีจอนนี่โอเคแล้วอ้าวคุณขวัญครับคุณขวัญครับกวนตีนครับ มันทำส้นตีนอะไรของมันมันน่ะ
เดินอย่างนี้เดินสี่ห้าวันก็ไม่ได้ตีน
อันนี้อันนี้แบบกวนตีน
คุณเท
นี่เลยครับต้อนรับเมษาดีกว่า
คุณเหรอครับ
หน้าร้อน
คุณดีกว่าพาเขาเดินอ่าคุณพาเขาเดินเออไปฝั่งนู้นเลยครับไปฝั่งนู้นเลยเออเดี๋ยวดูคุณโรเบิร์ตครับดูคุณเท่งนะครับดูคุณเท่งนะครับ
หน้า
อ่าหน้าร้อน
เมษาฮาวาย เดินรับลมร้อนนะครับ โอ้ยบรรยากาศร้อนมากนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ร้อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าวทำไมเนี่ย
คือ กลัวมันไม่กล้าหรอกครับ
กาหน้าร้อน
ซาลาเปาออกเป็นฟ่อนเลยใช่ไหม
แล้วมึงว่าของกูน่าเกลียดเหรอ ถ้ามึงเจอคนนี้ชื่ออะไรนะ
ไอ้เบิร์ด
โอ้โหมึงสุดยอดเลยนะ
เคยรู้จักรู้จักคุณเท่งไหมครับ
ไม่รู้จัก
ไหนมันบอกมันดัง
ถามดีๆถามไวไปถามไวไป
คนนี้จำชื่อได้ไหมครับ
ผมเนี่ย
หม่ำ
อ้าวถ้าท่านที่เป็นหม่ำแล้วเนี่ย
เท่ง
เท่ง
กูจะไปต่อยตาปิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเถอะ
ชิงร้อยชิงล้าน
อ่าได้ดูได้ดูได้ดูอ่ะ
ไม่ได้ดู
ครับขอบคุณมากครับ มึงอะพวกเราห้าคนกล้าเสี่ยงกับมันเปล่าวะ อ่ะทีนี้ใครเต้นท่าเท่งได้เอาไปสองร้อย คนไหน ไหวไหม
อ้าวมามามา
ไหวเปล่า เต้นท่าเท่งได้ไหวเปล่า
เดี๋ยวเพื่อนบอกเต้นได้ต้องเต้น
เฮ้ยให้เพื่อนเต้นก่อนดิ
อ่าแสดงว่ามีมีดี
ที่บ้านเต้นประจำเลย
เต้นเต้นไหนเท่งอ่ะ
ได้เลยอย่างนี้เลย
โอ้ยเอาละเอาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีกันหมดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว
เยี่ยวแตกกันหมดแล้ว
เต้นได้เปล่า ไอ้ไอ้นงไปเอามาเต้น
เฮ้ยกินเหล้าย้อมใจเลย
ยอมใจแล้วเอาละมึงเจอคู่แข่งแล้วไอ้เท่ง
น้องน้องน้องเชิญ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ชิบหายเขาจะไป
เฮ้ยกูว่ากูว่าวันนี้โดนส้นตีนหลายโต๊ะเนี่ย
เพราะ
มาเลยมาเลยเออ
น้องเชิญเชิญเชิญ
เออ
หุ่นให้ไว้คนนี้หุ่นให้
เออ แม่หุ่นหน้าดูกัน
เดี๋ยวตรงนี้น้องสั่งเต็มที่เลยน้องสั่งเต็มที่เลย
โอ้เอ้ยเท่งใจดีไว้เลี้ยงอ่ะ
ไม่มึงก็จ่ายกันเองไง อร่อยที่นี่อร่อยสั่งไปเลย
โอ้โหรองเท้ารองเท้ารุ่นใหม่ด้วยเว้ย
อ่ะ โอ้ย
สสกอร์หนังกลับ
ครับ
เฮ้ยใช่ของจริงหรือเปล่าดูดิตอบไปดิ ของจริงหรือเปล่า
ของจริงมันต้องดังเปี้ย
โอ้
ไม่ไม่ได้เข้ากันเลย
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยเฮ้ย ให้เกียรติเขาหน่อยดิเท่ง
อะไรอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงให้เกียรติเขาเปล่าเนี่ย
แล้วดูหน้ามีเกียรติเปล่า
มึงถอดเข้ามาเนี่ยมึงต้องใส่ให้เขา ต้องมีพิธีรีตองหน่อยดิ เฮ้ยไม่ใช่ มึงแห่มาจากโน่นเลย กองยาวกองยาวมาเลยเออ
โอ้ยไม่น่าเดี๋ยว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 
โอ
ไม่น่าถอดของมันเลย เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยตอนเนี้ย
โห เก้าอี้เก้าอี้เออ
อ่ะสวมเลยครับ
สวมยก
เฮ้ยนั่งดิ ฮะ แหมไอ้โหน่งการแสดงมึงถือหรือไงล่ะแค่นี้ไม่ได้
ไปผมสักสักที่หัว
สักเนี่ย การแสดงไม่ถือแล้ว
เขาเล่นเขาไม่ถือกันหรอก
มึงดังแล้ววาสนาเนี่ย
ไม่พี่ผมขอ
มึงดูเนี่ยมึงดูมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิ
ไม่มีน้ำใจเลย
มึงถามกูก่อนสิ
ไม่ต้องถามมาดูตาก็รู้อยู่แล้ว อ่าอ่าอ่า นั่งลงนั่งลง
ไอ้น้องมัน
เล่นมันต้องมีวิญญาณนักแสดง
ไอ้น้องมันสักหลัง
สัก สักสักเตียมึงดิเล่นเขาไม่ถือกันอยู่แล้ว
มึงก็ไม่มีสัก
ไม่มีไม่มีเลือดศิลปินมึงดูเนี่ยเอา
เออ
เฮ้ย
แม่งไม่ให้กูตั้งตัวเลย
เฮ้ย
แล้วส้นตีนมันยังกับหมาตายเลย
นี่ มัม กูว่ามันทำถูกแล้วแหละ มันแก้แค้นในเพื่อนมันไง
นี่ มึงลองนั่งลงเนี่ย มึงนั่งลงมึงลองนั่งลงเดี๋ยวจะหาว่ากูใส่ร้ายมัน
ฮะ
มึงนั่งลงสิ
กูเชื่อมึงแล้ว
ชื่อไปกูว่ามึงต้องพิสูจน์ เงยหน้าเลยเงยเลย เอาเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ ใจเย็นเออให้กูกั้นหายใจก่อนสิ <laughs> อะ
ลองดูเงยขึ้นเออ
ไม่กล้าไม่กล้านี่แสดงเด็กมีคารวะ
มึงหรอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มึงบ้ามันทำไมเมื่อกี้มึงเต็มกูเลยเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
ไอ้เมื่อกี้มึงยังของกูได้เลย
เฮ้ยเด็กมันไม่กล้าก็ปล่อยสิมัม
ไม่แล้วพี่กลับหัวแล้วกล้าเพราะมีผมกลับหน้าไม่กล้าหรอกไม่เชื่อเป็นพี่อ่ะ ผมว่าเด็กคนนี้ไม่กล้าหรอกลุกกระเทศะ พี่หัวหน้าหรือเปล่ากับผมไม่ไม่กล้าเลย ถ้าหัวมันกล้าเพราะมีผมไงแต่นี่หน้าหน้าพี่ทำมาหากิน ไม่กล้า
ส้นตีนถีบหน้าไม่กล้าหรอก
อ่ะเชื่อผมไอ้น้อง พี่ไม่เคยบังคับเองนะแล้วแต่ใจตัวเองเองคิดว่ากล้าหรือเปล่า
เออ
กล้าหรือไม่กล้า เอาละครับสามแผ่นป้ายเปิดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ช็อกเกม
ไม่ใช่ช็อกเกม เอาอะผมคนหนึ่งอะคิดว่าน้องคนนี้นะไม่กล้า กับผมยังไม่กล้าเลยอะ อ่ะ หน้าเขาเนี่ยเนี่ยหน้าหักเนี่ย หน้าโกสตีนเงี้ย สมควรไหม อ่ะกูไม่กล้า
ไม่กล้าหรอก
ไม่กล้า หนึ่งสองสาม
ไม่กล้าหรอกไหวแล้ว ไม่กล้าหรอกโธ่
กูกู กูนึกว่าจมูกกูหายแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้หน้ามีภาพสโล หน้าอยู่เงี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีนอยู่
ดีนะมันดิสเบรกหน่อยนึง
กับผมมันกล้าหน้าไม่กล้าเว้ย
เออ
อ่ะอยู่ดีอยู่ดีหาหน้าตัวตีนเนี่ย
ดวงตาพี่มีอำนาจตาประดุกอ่ะเขาเรียกตาประดุก
อืม
ตาพี่นี่มีเงี้ยง
ไอ้หนุ่มนะ
ตามีเงี้ยง
มึงลองดูอ่ะมึงลองดูหน้าอ่ะ
ตามหาอำนาจ
เออ
จ้องปุ๊บแม่งไม่มีกล้าหรอก เห็นข้างหลังแล้วนะ
เมื่อเมื่อกี้พี่ดูนะรู้เลยบอกแล้วมันไม่กล้าหรอก เฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรเราทำไมเอาแขกเอาสตรีมาเทียบหน้าเราเนี่ยฮะ มันสนุกมากใช่ไหมเนี่ย
เขาเรียกว่าอยู่ดีไม่ว่าดีไง
เออ ไอ้น้อง
เฮ้ย
เขาเล่นไงเฮ้ย
ไอ้นงไอ้ฮาเขาเล่นด้วย เขาเล่นด้วย
เขาเล่นตลกเฮ้ย
เฮ้ยก็เล่นด้วย
เนี่ยอย่างเงี้ยอีกแล้ว
ไอ้นงมานี่มานี่มา มานี่กูเคลียร์ให้
เขาเล่นด้วย
มานี่ มานี่มานี่กูเคลียร์ให้มา
ตีคนอื่นมึงถือตีเมียมึงเห็นอยู่หน้ามึงตลอด
เออ
หยิบรองเท้ามา หยิบรองเท้ามาเลย หยิบมา เออไปขอโทษมันซะหนึ่งทีเออหนึ่งทีเออตีเลยมันจะมันมันจะได้หายโกรธตีเหอะ ตีเลย ตีนะเห็นไหมมันใจดีขึ้นแล้วยิ้มนะเห็นไหมแม่งยิ้มแล้วเฮ้ยดีใจแล้วนะ ดีใจเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็ยิ้มดีใจแล้วนะดีใจแล้วนะน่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  แน่ โอ้โห
กูแม่งได้เสีย
โอ้
เดี๋ยวตายเล่นกับกู
อาแปะกล้าไหม เออ ครูครูอย่างเงี้ยกล้าหรือเปล่าอาแปะ นอนลงเลย นอนลงเลย อ้าว เนี่ยอ้าวกล้าเปล่า อ้าว อ้าว
อาแปะมือปืนเก่าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว แขกก็จะไปเห็นอะไรอะข้างนู้น
เอานอน นอนเลย
ไอ้ไอ้นี่ก็
เอา
เป็นช่วงชกวัดใจนะครับกล้าไหมครับ
เอา
กล้าหรือไม่กล้าครับสามแผ่นป้ายครับ
อย่ามองสิ
เอาเลยครับ
โอ้โหอาแปะแม่งโคตรโชคดีเลยเฮ้ย
ทำไม
คนอื่นใส่รองเท้าไงนี่แม่งส้นตีนล้วนๆเลยอ่ะ
ให้เกียรติด้วย
จัดทรายเต็มเลย
สายเต็มเลย
อ้าวทีนี้เต้น เลียนแบบให้ได้ไอ้โหน่ง
เอ้านี่เมื่อกี้เรียกมาเต้นเหรอ
มาเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวอาแปะเมื่อเมื่อกี้อะไรนะ
อ้าว
ทรายเต็มก็เช็ดหน้าหน่อยดิหามึง
นี่ถุงเท้า อ้าวอาแปะ ลองเต้นสิ
เป็นไร
เต้นให้เขาเต้นให้เขาเต้นตามสิ ดนตรีมาได้สามชา พอ พออันนี้ทุเรศไม่เอาเอาเต้นสุภาพสุภาพเต้นดีๆดิเต้นดีไอ้นงไอ้นงดีกว่าไอ้นง เอาท่าใครก็ได้เออเต้นให้เขาเต้นตาม พอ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 แน่ อ่ะเต้นท่านี้ อ่าจำได้ป่ะเมื่อกี้เนี่ย เอาอีกทีหนึ่งดูอีกทีหนึ่ง เต้นอีกทีหนึ่ง พอพอ อ่ะอันนี้เองแล้ว พอพอ ออกไป ออกไปเลย ไปกูได้ตัวใหม่แล้ว
ไปเยอะด้วย
ไอ้เท่งทีนี้มึงเต้น
ให้กลับไปบ้านเนี่ยเอาเอาส้นตีนบูชาเลยนะ เหยียบหน้าหมดเลยมึงเลยนะ มาบูชาได้ที่หมาย
นี่กลับไปบ้านไปคุยลั่นซอยเลย
กูเหยียบหน้าพวกนี้มาหมดแล้ว มึงไปดักตีแม่งเลยเดี๋ยวก่อน พอพอ พอเดี๋ยวดูเด็กกู เอ้ยทำหน้าด้วยทำหน้าทำตาด้วยเปล่า อ่าแบบนี้ด้วยอ่า เอาเลยเอาเลยเลยเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
อันนี้ไม่เอาไอสัตว์อันนี้ไม่เอา
โอ้โหไอ้มันมีฉีกฉีกท่าด้วย
ออกไปออกออกให้หมดเลยไอ้กูสองคน แม่งหาเนื้อเนื้อ
ก็เต้นได้เฉพาะในทีมงานเรานี่แหละ เต้นอย่างอื่นได้ไหมล่ะ
เต้นคนอื่นได้เอ้ยมันหายตัวได้เหรอวะ
นี่นี่ ผมอยากดูความสามารถน้องอะพวกไมเคิลแจ็คสัน เอ็ม ซี แฮมเมอร์อะไรเงี้ย
เอ็ม ซี Hammer ได้ไหม ไมเคิล
เอ้ย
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 เดี๋ยวกูเต้นมันดูก่อน
อ่ะ เฮ้ยพอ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  ไม่ท่าพี่ให้ให้มากเลยนะแต่หน้าพี่ห่างลิบเลยเลย
มึงก็น่าจะบอกตั้งแต่กูขยับขาแรกแล้ว กูจะได้ไม่อาย เอาลองดูดิ
ปองมีจ้า ปองมีชุ ปองมีจ้า
โอ้พอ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  พอพอ ไม่ไม่เกลียดกันนะว่าพวกมึงออกกันไปหมดกูเล่นกันมันสองคนดีกว่า รู้สึกว่าสบายใจด้วย
ทำไมเราถึงกล้า ทำไมถึงกล้า เมากี่เม็ด
ไม่ได้เมา
ลิเก ลิเกได้ไหม ลิเกร้องเป็นป่ะ
อมภูมิอมภูมิ
เดี๋ยววันนี้นะครับ <coughs> ซึ่งวันนี้ครับเป็นลิเกกำพร้า จากวัดสระเพชร
นี่ไงสักแก้ว
เลยไปหน่อยวัดสระเพชร
อ๋อ
คนนี้แหละครับจะมาฆ่าชัยยา จะมาด่ากุ้งสุธิราช เสียงตบมือต้อนรับอ่างชัยณสุราทองครับ
เป็นลิเกนักรำจากวัดสะเพชรนะครับ
โอ้ยโยก
ลีลาการรำ
เป็นไงครับลีลา
โอ้ย แม่โยกทุงเลด้วย
อันนี้เป็นการรำ stage ใหม่นะครับ ซึ่งคณะไหนไม่ได้รำแบบเขาเลยนะครับ